คำทำนายชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ครับ การเงินของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎานี้นะครับ การเงินอยู่ในจังหวะที่ดีดวงดาว การเงินมีพลัง มีโอกาสในการหมุนเงินได้ดีขึ้น มีรายได้มาจากหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทั้งทางออนไลน์ออฟไลน์ทำอะไรก็จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะครับ นอกจากนี้การติดต่อเจรจาเรื่องหนี้สินต่างๆ การขอสินเชื่อการหมุนเงินก็จะสะดวกขึ้น บางครั้งลูกหนี้ที่เคยหยิบยืมเงินคุณไปก็จะเอาเงินมาใช้ให้คุณโดยที่คุณลืมไปแล้วด้วยซ้ำหรือการจัดการ หนี้สินที่ผ่านมาจะได้รับผลที่ดี เดือนนี้ยังมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆพอเข้ามาให้ลุ้นอีกด้วย แต่ส่วนมากโชคที่เกิดขึ้นจะเป็นโชคที่เกิดระหว่างการเดินทางซะส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับเงินหมุน หรือการลงทุนพิเศษเนี่ยจะมีโอกาส มีรายได้เข้ามาเป็นระยะระยะนะครับในส่วนตรงนี้ ดังนั้นอาจารย์ก็แนะนำว่าควรจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ เพื่อดูว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยมันสอดคล้องเงินที่ออกไปไหม ก็จะทำให้เรามีสถานะการเงินที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการงานชาวราศีพฤษภเดือนนี้ถือเริ่มเป็นเดือนที่มีข่าวดีเข้ามามากยิ่งขึ้น คุณอาจต้องเดินทางไกลและใกล้มากขึ้น ซึ่งจะเป็นการเดินทางที่ช่วยส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในการทำงาน โดยเฉพาะพวกเซลล์หรือ เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานหรือคนที่มีธุรกิจส่วนตัวที่มีการเดินทางเพื่อติดต่อพบปะลูกค้า จะเป็นเดือนที่คุณมีโชคในการพบปะเจรจาติดต่อต่อรองค้าขาย เป็นจังหวะที่ดีด้วยเช่นกัน หากใครรู้สึกว่าช่วงนี้งานยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งกังวลใจ ความยุ่งวุ่นวายเหล่านี้จะส่งผลดีต่อตัวคุณ ทั้งในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความมั่นคงและความมั่งคั่งนะครับ ลักษณะของงานที่ถูกโฉลกกับดวงของคุณในช่วงนี้คือ งานขายนายหน้าตัวแทนประกัน ตัวแทนต่างๆ อสังหา งานที่ต้องอาศัยการเจรจาติดต่อค้าขายสินค้า หรือแม้แต่งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เทคโนโลยีหรือการช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็จะมาเกี่ยวข้องใครที่ทำงานช่วงนี้ และมีความสำเร็จเนี่ยก็จะมาอย่างง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องดิ้นรนมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีโอกาสมีช่องทางลุยไปได้เลยนะครับความรักชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม เรื่องความรักดำเนินไปได้เรื่อยๆสำหรับคนโสดคุณจะมีโอกาสได้พบปะ เจอ ความรักอยู่บ้าง แต่ไม่ถึงขั้นตกลงปรงใจเป็นแฟนในเดือนนี้อย่างไรก็ตามคุณสามารถเปิดใจเรียนรู้ทำความเข้าใจรู้จักกันไปก่อนได้ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว อยู่ในเกณฑ์ที่ลงตัวส่งผลให้คุณมีความสุข และเข้าใจกันเป็นอย่างดี คู่ครองจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในเรื่องของงานดีขึ้น และจะเป็นแรงจูงใจสนับสนุน ให้งานทำงานของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนคนไหนที่มีแผนจะมั่นแต่งงานหรือแต่แม้แต่มีการทายาทก็จะมีในเดือนนี้หรือการต่อเติมห้องบ้าน เรือนหอ ก็จะเหมาะสมในเดือนนี้ความสัมพันธ์ต่างๆคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความรักนะครับสุขภาพและอุบัติเหตุต้องระมัดระวังในการเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางเพราะเดือนนี้คุณต้องมีการเดินทางบ่อยดังนั้นในเรื่องของยวดยานพาหนะคุณอาจจะมีการเช็คทุกครั้งก่อนที่จะเดินทางก็จะทำให้เรื่องนี้ตัดปัญหาและก็ไม่ประมาทด้วยนะครับเพราะบางครั้งถ้าเกิดเราเกิดไม่มีการเช็คตรวจ สอบยานพาหนะเนี่ยเกิดรถเสียหรือมีปัญหาก็จะส่งผลร้ายมากกว่าส่งผลดีนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการแก้เคล็ดป้องกันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเราควรจะมีการตรวจเช็ค ก่อนออกเดินทางทุกครั้งแล้วก็ตั้งสติ ทุกครั้งทำอะไรก็ให้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนมีสติแล้วก็ไม่ต้องเครียดพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายบ้างทุกๆอย่างก็จะดีนะครับการทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมโชคเสริมดวงของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงมากดังนั้น ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหา สุขภาพของคนในครอบครัวแนะนำว่าควรมีการทำบุญเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเช่นทำบุญให้กับบ้านพักคนชราบริจาคหรืออุปถัมภ์มูลนิธิต่างๆโรงพยาบาลต่างๆที่ดูแลผู้สูงวัยจะช่วยแก้เคล็ดความวุ่นวายได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้แนะนำการทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปลาปล่อยโคกระบือปล่อยนก ก็ขอให้ถูกต้องตามระบบนิเวศแล้วก็ปล่อยตามกำลังวันก็ได้อย่างน้อยๆหรือแม้แต่ปล่อยตามกำลังอายุบวกหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ระลึกถึงเขาและระลึกถึงบุพการีญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรักก็จะช่วย แก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุต่างๆจากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็จะเป็นไม่มีนะครับตรงนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวง ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้ยังไงอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็อย่าได้ติดอย่าได้ขาดมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ